สวัสดีค่ะ รุ้ง Love Expert ค่ะ วันนี้นะคะรุ้งจะมาบอกกฎข้อหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นกฎที่สำคัญนะคะ ในการใช้หลักของการใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดความรักค่ะ ระยะนี้นะคะก็หลายๆคนเนี่ยก็ ปรึกษารุ้งนะคะในเรื่องของการที่ อกหักนะคะ ถูกทิ้ง แล้วก็เริ่มเกิดความรู้สึกว่าผิดหวังซ้ำๆนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า คนอย่างเขาหรือว่าคนอย่างเขานะคะ ชาตินี้เนี่ยคงไม่มีดวงกับเรื่องความรักแล้วนะคะ โอเค สิ่งที่รุ้งอยากจะบอกคุณนะคะ เป็นกฎสำคัญนะ ถ้าคุณจะใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดคนรักนะคะ นั่นก็คือเรื่องของกฎแห่งความไว้วางใจค่ะ กฎแห่งความไว้วางใจในที่นี้นะคะ รุ้งกำลังจะบอกคุณว่าจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลหรือโลกที่กว้างใหญ่ไพศาลของเราเนี่ยนะคะ เราใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ต่อให้เราไม่ใช้อ่ะ มันคล้ายๆกับกฎแรงโน้มถ่วงของโลกอะค่ะ คุณไม่รู้นะว่ากฎแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณเกิดปล่อยเหรียญบาทอะค่ะ จากชั้น3ลงมาที่ชั้น1เนี่ย คุณมั่นใจได้เลยใช่ไหมคะว่ามันตกถึงพื้นอย่างแน่นอนและแน่นอนถ้าคุณกระโดดนะคะ จากชั้น3ลงมาที่ชั้น1เนี่ย คุณก็หล่นตุ๊บแน่นอนนะคะ เนี่ยคือการทำงานของกฎแรงโน้มถ่วง คุณไม่เห็นหรอกว่าหน้าตากฎแรงโน้มถ่วงเป็นยังไง แต่เนี่ยแหละค่ะ คือผลลัพธ์ของมัน คือเจ็บตัวแน่นอนใช่ไหมคะ เช็คเช่นเดียวกันนะคะ กฎแรงดึงดูดเนี่ย เราก็ไม่เห็นนะว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่นั่นแหละค่ะ กฎนี้คือกฎที่ใช้ปกครองโลกใบนี้อยู่พูดอย่างนั้นเลยก็ได้เนอะ เพราะว่าทุกๆคลื่นความคิดความต้องการที่คุณส่งออกไปยังโลกใบนี้ค่ะ มันเป็นเหมือนกับ การส่งคลื่นออกไป เพื่อไปจูนคลื่นที่เหมือนกันหรือว่าตรงกันให้ดึงดูดเข้ามาหากันและกันนะคะ และสิ่งที่คุณบอกว่าคุณรู้สึกว่า คนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ ไม่ใช่อ่ะ เข้ามาคบกันแล้วแป๊บๆก็จากกันไปนะคะ แล้วก็รู้สึกเลยว่าทำไมยังไม่สมหวังยังไม่เจอคนที่ใช่สักทีนะคะ กฎที่สำคัญอีกหนึ่งข้อเลยนั่นก็คือกฎแห่งความไว้วางใจค่ะ คุณต้องไว้วางใจนะคะแล้วก็เชื่อมั่นนะคะว่าสิ่งที่คุณส่งออกไปเป็นคลื่นความคิดคลื่นความปรารถนาแบบซ้ำๆซ้ำๆจนมันเกิดความถี่ที่เข้มข้นเนี่ยยังไงนะคะ ก็จะต้องส่งไปดึงดูดนะคะ คนที่คุณคิด เหตุการณ์ที่คุณคิดนะคะ ให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลย มันเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็ทำงานแบบนั้นเสมอๆเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยการที่คุณนะคะบอกว่าก็ใช้แล้วนะกฎแรงดึงดูด แต่ก็ยังไม่สมหวังเลย ก็ยังอกหักอยู่เลย และทุกวันนี้ก็ยังไม่เจอคนที่ใช่สำหรับคุณสักทีเลยนะคะ เนี่ยแหละลุงจะบอกว่าตัวคุณเองอะค่ะ มีความต้องการคนแบบไหน ปรารถนาคนแบบไหน ไว้อยู่แล้วที่คุณเรียกว่าสเปคอะค่ะ เมื่อคุณมีอยู่แล้วนะคะ จิตใต้สำนึกคุณนะคะเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรกันแน่ที่คุณต้องการ โลกใบนี้เขาก็รู้นะคะเพราะคุณส่งคลื่นความถี่ไปแบบซ้ำๆซ้ำๆอยู่แล้วว่าคุณอยากได้คนแบบไหนคุณต้องการคนแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะแล้วเขาก็จากคุณไปเอาง่ายๆ ที่คุณเรียกว่าอกหัก หรือที่คุณเรียกว่าผิดหวังนะคะ คุณนะคะต้อง ไว้วางใจค่ะแล้วก็เชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นนะคะ ในกฎแรงดึงดูดอะว่ามันทำงานอย่างเที่ยงตรงแบบนั้นเสมอ นั่นหมายความว่าอะไรคะ นั่นหมายความว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ ก็ไม่ใช่คนของคุณไงคะ แล้วคนที่เข้ามาในชีวิตคุณที่มาทำให้คุณผิดหวัง แล้วก็จากคุณไป จริงๆ ถ้าคุณได้เรียนรู้นะคะ คุณก็จะเติบโตขึ้น แล้วก็จะเข้มแข็งขึ้น และแน่นอนนะคะ ถ้าคุณได้ลองคิดทบทวนนะคะว่า คนนี้ทำไมถึงไม่ใช่หรือไม่แมทช์หรือไม่เหมาะกับตัวคุณนะคะ มันจะต้องมี อะไรบางอย่างเนี่ยที่เขาเนี่ยไม่สอดคล้องกับความต้องการในใจคุณอย่างแท้จริงนั่นแหละค่ะ เพราะว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยทำงานเที่ยงตรงเสมออยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณมาดูตาม list ที่คุณปรารถนาต้องการจริงแล้วก็คุณจะรู้เลยว่าเนอะคนที่ทำให้คุณอกหัก หรือคนที่ทิ้งคุณไปเนี่ย เอาเข้าจริงๆเขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบที่ฉันต้องการนี่นานะคะ หลายคนและที่รุ้งมีโอกาสได้ coaching นะคะ และมีโอกาสได้เข้ามาปรึกษารุ้งเนี่ยเขาเองก็รู้ในท้ายที่สุดเลยว่าโอเค ผู้ชายที่ไม่ได้ลงเอยกัน คนที่ทิ้งเขาไปหรือคนที่ทำให้เขาอกหักอ่ะจริงๆแล้วอ่ะนั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการคนแบบลักษณะแบบนี้หรอก แต่ตอนนั้นน่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีใคร ตอนนั้นเขารู้สึกว่าเขาเหงา แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ก็อยากมีแฟนสักทีอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแหละคือพอเอามาคิดจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบคนที่เขา list ไว้ หรือมันก็ไม่ได้เป็นแบบคนที่เขาต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้คุณมั่นใจนะ ให้คุณทำใจวางใจแบบสบายๆ แล้วก็ใช้กฎแห่งความไว้วางใจนี่แหละค่ะ เพราะกฎแห่งความไว้วางใจนี่แหละ ที่ทำให้คุณไม่ยึดติดหรือว่าไม่เค้นกับผลลัพธ์นะ ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ มันจะได้เมื่อไหร่ คนคนนั้นจะมาหรือยัง เพราะถ้าคุณเป็นแบบนั้นนะคะ จิตใต้สำนึกคุณอะหรือว่าจิตใจคุณอะมันจะเกิดความกังวลใจ ไม่สบายใจขุ่นมัว แล้วก็ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไว้วางใจและที่สำคัญที่สุดนะคะ ส่งคลื่นแห่งความสุขนะคะ ออกไปให้มากที่สุดจากตัวคุณ เพราะคลื่นแบบนี้แหละค่ะ ที่มันจะเป็นคลื่นที่ทรงพลังมากๆเลย ในการส่งออกไปเพื่อดึงดูดคนดีๆ คนที่ใช่ แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขเหมือนกันเข้ามาหาคุณไงคะ โอเคสำหรับคลิปหน้านะคะ รุ้งจะมาให้ประโยชน์นะคะ เคล็ดลับในการใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดความรักอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ